เลตมีอินเทอร์ดิวไมซ์เซลไมเนมอีธลิพงพันจันยูแคนคอมีบอมไอเอ็มทเวนตี้วันยีเอสโอไม้เบิร์ดเดย์อีธสิคตีนออฟออกัสทูเทาซันไอสตัดดี้แอดนครมทผมราชพัฒน์ยูนิเวอร์ซิตี้ไม่เมเจอร์อีธพับบิกแอมนิสเตชันอินเดอะทูธเยีย สติเดนโคด s t u d e n t CODE 624701182 I live in สุพรรณบุรี I live with my parents t h e r e are four people in my family My father, my mother, my older sister and myself My father name is แสงไทยพันจัน He is a builder He works long her แอน,ฮีวายเบลลี่,ชายเลด,เวน,ฮีรีเทิร์นโฮม,มายมาเชอร์เนมอิต,สุนันใจน้ำ,เชียเวิร์กอินซาวิ่ง,มายออเดอร์ซิสเตอร์เนมอิต,น้ำพะสอนพันจัน,เชียอิตเวิร์กแอด,อธิเชอร์แอดอันโลเคอล์สคูล,มายวีกเอนไอสเปนไทม์,วิดมายแฟมิลี่,ท็อกแอนเอ็กชั่น วัดวีคัมอะคอร์ดอีดเดย์ไอไลท์ทูสตัดดี้แมทไมล์เฟเวเลตคัลเลอร์อีดกีนไอวอนทูวิซิตเจอร์แมนนี่ไมล์เฟเวเลตฟู้ดอีดพิซซ่าไมล์เฟเวเลตสปอร์ตอีดฟุตบอลไมล์ฮ็อบบี้อีดไอไลท์ลิชแนงทูมิวสิกเพย์เกมแอนเพย์ฟุตบอลเลตท็อกอับาลลิชแนงทูมิวสิกเฟิร์ส เล่นนิ่งทูมิวสิกเมคเมีย์แฮปปี้เอเวอรี่ไทม์ไอรีทเทนทูอิทแคนเมคเมีย์ฟีลรีแลกต์เล่นเกมเมคเมีย์เอนจอยเอเวอรี่ไทม์เพย์บีคอร์สเวนเพย์ยิ่งอิทฟอกเก็ตออเดอร์เซิร์ฟเวอร์ลิงแดทแฮปโนแมทเจอร์ฮาวฮาร์ดอิทอิท ลาสต์วันเพย์ยิ่งฟุตบอลเวนไอเพย์ฟุตบอลอิดเมกมีฟิลแฮปปี้ไม่บัตฟอร์เวลอิดอัลโซเมกอัตเฮลที่แอนด์สตองไอแฮปทูกรูปออฟเฟนวีอาร์เวลี่โค้ดแอนด์โน่อิดอัลเทอร์เวลวีอาร์ทูเกตเตอร์ออฟเดอะไทม์ซัมไทม์วีไฟบัตวีรีคอน ทรายออลเดอะไทม์วีแวร์ทุกเกตเตอร์ไอฟิลเกตไอมเอมเวลี่แฮปปี้ทูสตัดดี้แอนด์บีวิดไมฟเอนไอลเวย์มิดไมฟเอนอีเว้นท์ชัดวีอาร์อพาร์ตบัดเดอะกูดฟีลลิ่งเนเวอร์เฟดไอลเวย์มิดไมฟเอนทังคิวฟอร์เอตเทนชั่น